คำเตือนสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับโรเซ่เหมือนเดิมที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ และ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 วันนี้โรเซ่มากับเกม Super Golf Drive ค่ะ เออ วันนี้พกทุนมา สองร้อยห้าสิบ บาท ช่วงนี้เป็นยังไง เอาอกเอาใจใส่งบน้อยทุนน้อยเหลือเกิน <laughs> จริงๆ ทุนพันโรเซ่ก็มาบ่อยเหมือนกันนะคะทุกคน เอาเป็นว่าใครอยากเห็นทุนเท่าไหร่ หรือว่าช่วงไหนที่อยากให้ทุนไหนมาถี่ๆก็คอมเมนต์ขอเข้ามากันได้นะคะ โรเซ่ก็ไม่รู้เนาะทุกคนอยากดูแบบไหนก็แบบคละๆกันมาแล้วกันช่วงนี้ มาวันนี้ สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวจัดให้สำหรับสายหลักร้อยก่อนละกันเนาะ สองร้อยห้าสิบ เริ่มไต่ bet ที่ หนึ่ง บาทเลยนะคะ จริงๆโรเซ่อะไม่ชอบ หนึ่ง บาทเท่าไหร่นะคะ ชอบที่ สอง บาท เพราะว่าชอบเลขคู่ทุกคนไม่ชอบเลขคี่เท่าไหร่ <laughs> เกี่ยวปะวะ มา หนึ่ง บาทก่อนละกันที่ ห้าสิบ หมุนนะจ๊ะใส่ไปเลย โอ้ เฮ้ย ไม่ชอบ bet บาทแต่ว่าแต่ว่าหรือว่าจะได้ชอบวันนี้ คูณแปดขนาดนี้ คิวสวยมาก เรียบร้อย เจ็ดสิบหก บาท โอ้โห จังหวะนี้ จังหวะนี้ เรียบร้อยสิคะโอ้โห แปดสิบ บาท เฮ้ย เปิดมาโคตรปัง อัพ bet เลยนะคะ เป็นคนยังไงกันเนี่ย อาใส่ bet สองบาทเลย จัด auto เหมือนเดิมจ้า เปิดเทอร์โบหรือยังเฮออาเปิดด้วยละกัน เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ <laughs> ตอนแรกบอกไม่ชอบ bet บาทนะคะ พอ bet บาทแตกแล้วคือแบบ I love มากเมื่อกี้ พอแตกปุ๊บ อัพ bet หนีปั๊บ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยพี่น้องแมว โอ้โห ขอใส่ bet ห้าบาทหน่อยละกันนะคะ ขอลองของหน่อย ปกติแบบมาน้อยขนาดนี้จะไม่ได้แบบใส่ bet เยอะนะคะ บางคนก็อยากเห็นเหมือนกันว่า อุ้ยโรเซ่ลองใส่ bet เยอะกว่านี้ได้ไหมอะมันจะเป็นยังไงอะเราไม่อยากแบบ soft ๆอะเราอยากแบบหวือหวานะคะ ได้ดิ อยากหวือหวาใช่ไหม นี่ไงแตกหนึ่งบาทเรียบร้อย เออ ไปต่อสิครับ อีกหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ <laughs> โอ้ย เนี่ย เออ ใครเห็น bet สิบอีก โอ้โหห้าบาทสิบบาทเอาไปให้หมด อาจจะมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็มีกันอยู่แค่สองร้อยเอ้ย จะแตกมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเนอะแม่เนอะ ร้องไห้แล้วนะ โอ้ยปิดเทอร์โบก่อนนะคะ น่ากลัวจังเลยนะคะช็อตเมื่อกี้แบบปูปาปูปาน่ากลัวมากเลย <laughs> แกเหรอแปดสิบแล้ว ใครทำไมมันโหดร้ายกับฉันจังเลย <laughs> ฉันร้องไห้แล้วนะ <laughs> ขอร้อง โอ้โห แม่เจ้า เกินไปปะแก เฮ้ย อันนี้ขอห้าแล้วกันนะคะ เพราะว่า ซอบซอบ แกมันจะหมดแล้วว่า ดูดิ มันได้แค่ไม่กี่ครั้งเองนะเนี่ยสี่ครั้งเองอะ จัด auto ไปงั้นแหละ โอ้โหเครียดกดแล้ว โอ้โหแกตังหมด เฮ้ย เกินไปปะ เอาเบ็ดบาทละกันได้สามทีทุกคน เชี่ยวันนี้น่ากลัวมากทุกคนอยากเอ้ยเข้า free game หรอทุกคนอยากเห็นไงว่า เออ <laughs> ถ้าแบบมาแบบหวือหวามันจะเป็นยังไงเนี่ยไงทุกคน โอ้โหถ้า free game ไม่เข้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยแล้ว free game มันจะแตกหรือเปล่านี่ไม่รู้เลย <laughs> โอ้ยแม่เออครึ่งแผง เนี่ยสวยมาก เฮ้ยปกติ เชี่ยโอ้โหเฮ้ยเนี่ยสองร้อยสิบเอ็ดไม่ไงปกติอะโรเซ่ไม่เคย เข้าส่วนมากช่วงเนี้ยไม่เคยเข้า free game แล้วมันแตกเยอะไง ทุกคน โอ้โห เรียบร้อยสองร้อยสิบหกบาทเหลืออีกเก้าหมุน ยังไงแม่เหลืออีกตั้งเก้าหมุนนะ เอาเงียบแล้ว ไม่น่าทักเลยกู <laughs> น่าจะอยู่เงียบๆอะไรกันครับเนี่ย โอ้ยขอร้องที่ทักไปเมื่อกี้ล้อเล่นเออเจแตกมาแล้วสิบสามบาทโอ้โห ไม่น่าเลย ทักปุ๊บแล้วเงียบขนาดนี้คูณยี่สิบเอาสิ เออ สักทีสักทีหนึ่ง โอ้โห เราจะร้องไห้นะเออ โอ้ยโอ้ย สี่สิบหกบาทหกสิบสตางค์ จากแตกสองร้อยนะคะพอทักปุ๊บก็แตกสี่สิบบาท แล้วตอนนี้ก็ยังไม่แตกเลยเหลือหมุนสุดท้ายด้วยตอนเนี้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยไม่น่าเลย ดวงกุดเพราะปากปะเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเป็นเคหรอเออได้อยู่มาแปดบาท โอ้โหโคตรช่วยชีวิตเลยทุกคน โอ้โหคืนทุนเรียบร้อย เราไม่เชื่อนะคะเรากลับไปที่เบ็ดห้าบาทใหม่ <laughs> เฮ้ยคนอะไรมาทำไมไม่ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำสักทีฮึ เออ คนเรามันจะซวยได้สักกี่ครั้งในหนึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวลองให้ดูเลย เออนี่แน่นี่แน่สิบสองบาทโอ้โหเริ่มมาทุกคนเจจังหวะนี้หกสิบห้าบาทขอลุ้นตัวข้างในเดี๋ยวเหอะถ้าเป็นแคดดี้เนี่ยโคตรแพงนะเว้ยเอาแต่เป็นสิบจ้าช็อตนี้โอ้โห นี่แค่สิบนะคะสามร้อยบวกบวกจ้ะแม่จ๋าคูณเก้าช็อตนี้โอ้ยโคตรโหดเอามา super mega สี่ร้อยสิบห้าบาท อ่ะขอไหลห้าบาทยาวๆแล้วกันวันนี้ <laughs> โอ้ยไม่กล้าไปต่อแล้วโหดเกิน นี่ไงมีหลายคนแบบท้าโรเซ่มาไงว่าแบบ โอ้ยขอแบบ up speed แบบว่า รัวๆเลยได้ไหมแบบว่าสตาร์ทออกออกสตาร์ทก็โอ้สองร้อยสี่สิบออกสตาร์ทก็ใส่ bet ห้าบาทสิบบาทเลยได้ไหมมันอ่ะเป็นยังไงลองให้ดูแล้วนะทุกคนนะคลิปนี้ เลิศไหมล่ะเกือบหมดตัวเนี่ยเหลือสามบาทสุดท้ายแม่เจ้าช่วยชีวิตมากจังหวะนี้ สองรอบแล้วทุกคนสองครั้งแล้วที่ bet บาทช่วยชีวิตอะ โหดเกิน แกก็โหดเกิน เศร้าใจนะ วันนี้แบบจะแตกเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยในตอนเนี้ย ไม่แน่ไม่นอนนะคะตอนนี้มีพันก็ไม่รู้ว่าจะรักษาพันได้ถึงไหนอ่ะขอใส่สิบแล้วกันเป็นการแก้เคล็ดนะคะเมื่อกี้ สิบบาทมันทำเราเกือบเจ๊งใช่ปะเจอ ใส่ bet สิบต่อเออโอเคมาแล้วหนึ่งบาทโอ้โห bet สิบแตกหนึ่งบาทเลิศไม่ไหว เก้าเก้าเก้าแล้วแม่ช็อตนี้โอ้โห ยังไง มันเกินไปหรือเปล่า bet สิบบาทมันจะไม่ work เลยเหรอมาแล้วยี่สิบสามบาทอะขอลุ้นหน่อยเจเถอะมึงไม่เจก็สิบมาเหอะ โอ้โหเจจริงเรียบร้อยสามร้อยยี่สิบสี่โอ้โห เข้าจนได้นี่แน่เราบอกนะว่าเราจะแก้เคล็ดนะคะ bet สิบบาทมันต้องไม่เป็นอาถรรพ์ มาดิมาดิมาดิ อีกยี่สิบสี่หมุนน่ะสู้ตายเว้ย โอ้โหโอเคมาเว้ยช็อตนี้สี่สิบบาทขอลุ้นตัวในเงาหน่อยเถอะขอแบบแพงๆสักรอบได้ไหม เฮ้ยโอ้โหสิบมาคูณเจ็ดเลยเหรอหกเจ็ดสองครับรอบนี้ อุ้ยอุ้ย ทุกคนว่าเราจะทะยานถึงไหนวะเนี่ยอีกยี่สิบสามหมุนเนี่ย เราจะไหลไปถึงไปถึงเท่าไหร่หรือว่าเราจะเหลือเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย แอบลุ้นอยู่นะเอ้ยเฮ้อทำไมมันเงียบไปแล้วโอ้ยมาครึ่งแผง เฮ้ยจริงเฮ้ยแคดดี้ปะเนี่ยมีสิทธิ์นะเพราะว่าแคดดี้กองกันเต็มเลยอะเรียบร้อยทุกคนคูณห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมีไหลต่อที่สิบด้วยอีกยี่สิบบาทมีในเงาต่ออีกอ่ะลูกกอล์ฟแตกช็อตอีกยี่สิบห้าบาทในเงานี้เท่าไหร่ฮะในเงานี้เท่าไหร่ ขอรู้นั่นแหละโอ้โห เกือบไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่บาทหู เอาดีของจริงว่ะ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับเออ อุ้ยแกเวลามันเลยมานานมากแล้วเนี่ยปกติจะไม่ได้นานขนาดนี้อ้าวลูกกอล์ฟมาเว้ยช็อตนี้สามสิบเอ็ดบาทขอลุ้นใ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 นเงานี้หน่อยเหอะ เฮ้ยไม้กอล์ฟเหรอคูณเจ็ดด้วย สามพันสามร้อยหกสิบบาทเฮ้ยทุกคน นี่ไงแก้เคล็ด bet สิบได้แล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้เหมือนที่โรเซ่บอกนะคะห้ามโลภทุกคนรีบได้รีบไปนะคะ <laughs> เล่นแบบมีสติแล้วจะมีสตางค์นะจ๊ะเอาวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันเด้อเวลาโรเซ่อัปเดตคลิปน้องจะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะส่วนใครเนี่ยที่อยากเล่นตามโรเซ่ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะรับรองว่ามีเกมให้เลือกเยอะแยะมากมายจริงใครไม่ชอบเกมนี้ก็มีหลายเกมให้เลือกนะคะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ